ไม่มีตับไก่มาให้กินเลยนะคะ วันนี้นะคะ ไม่มีอะไรให้กิน หนาวไหมครับ หนาวกันไหมเอ่ย อุ้ยนอนดีจังเลย แม่แม่อุ้ยไม่ต้องไปแม่ไม่ได้มา อยู่นี่อยู่นี่บอกว่าอยู่นี่ ไม่ต้องไปนะลูก ไม่ต้องไปนะ บอกว่าอยู่นี่ นอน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  นอนลงนอนลง นอนลงลูกนอนลง นอนลง นอนลงเออนอนลงนอนลง ไม่มาแล้วไม่มาแล้วนะคะ
สวัสดีคุณสุพางสวัสดีครับผมขอบคุณนะครับคุณอนัตตาศรีกุมารจอมซนสวัสดีครับ
เออนอนเลยเออนั่นแหละของเฮาอยู่นั่นแหละ
นะตอนนี้พี่เสือ test สัญญาณเครื่องที่สองแล้วนะฮะ เอฟ ซี ลองกระโดดเข้าไปดูนะตามลิงก์สีฟ้านะว่า นะชัดกว่านะเครื่องที่หนึ่งหรือไม่นะครับผมเนาะนะท่านที่ดูในนะไลฟ์ อี พี แรกนะนะครับ นะไม่แน่ใจว่าตอนนี้หายมัวแล้วหรือยังนะลองกระโดดไปดูในเครื่องที่สองนะชัดขึ้นไหมนะครับ
หลับแล้วนะคะ เอฟ ซี หลับแล้วนะคะ
คุณเข็มพรสวัสดีครับผมคุณสุภาคุณเจริญนเมติคุณปราณีโอเคแล้วขอบพระคุณครับ
หลับแล้วค่ะนะคะ สองตัวนี้หลับแล้วนี่ค่ะตัวนี้ยังไม่หลับนะคะ
คุณปริยวดีสวัสดีครับผมคุณมาลาคุณประสิทธิ์คุณดารานะครับขอบคุณนะครับนะคุณตีตี้ชาแนลสวัสดีครับผมชื่อน่ารักจังนะขอบพระคุณนะครับ
ตัวนี้ยังไม่หลับ
เอฟ ซี พอต่อนะ
หลับสบายเลยนะเราอ่ะ
ขอบคุณคุณหญิงเล็กครับผมนะพี่เขียวสมุยคุณใจแอนคุณสุปราณีคุณออมสินคุณจุรารัตน์นะฮะคุณแม่พี่เสือก็มาคุณบริสรานะฮะขอบพระคุณครับน้องหญิงตรีสู้ๆเด้อทุกคนนะฮะขอบคุณนะครับตอนนี้ป้ากลับแล้วขอบคุณข้อมูลครับขอบคุณคุณณภัทรคุณศรีวรรณนะฮะขอบคุณครับผม
หลับสบายเลยนะเรา
นะขอบคุณคุณณัฐพรนะฮะขอบคุณคร
เอาไม่ได้เอากล้องมาเครื่องหันึ่งเนาะ
บ
เลยก็เลยไม่ได้ถ่ายน้องๆเลยนะคะที่นะคะ
คุณเจออะไรสิถ่ายหมดรักนะขอบพระคุณครับผมหัวใจพลังบวกคุณป้ามาลัยนะ
หลับแล้วจ้าหลับแล้วนะคะ
คุณยุนะฮะคุณลาวาสีแดงชัดแล้วขอบคุณครับ
หลับแล้วนะคะ อมมะลึกกุกุยอมมะลึกกุกุยอมมะลึกกุกุยเพียง
แอดน้อยนะชัดไหมนะฮะโอเคนะแสดงว่าเครื่องที่สองชัดนะนะครับ
อมมะลึกกุกุย อมมะลึกกุกุยเพียง
นะเครื่องที่สองน่าจะชัดกว่านะ เอฟ ซี ที่ดูใน อี พี ที่หนึ่งก็นะกระโดดไปดูต่อที่ อี พี ที่สองได้เลยนะเพราะรู้สึกว่าเครื่องที่สองจะชัดกว่านะครับผม นะไปตามลิงก์สีฟ้านะกดตามลิงก์สีฟ้าได้เลยนะผม นะนี่นะครับ นะจิ้มลิงก์สีฟ้าตรงนี้นะเอฟซีเห็นไหมฮะ
สวัสดีทุกท่านนะคะ อยู่กับสมรชาแนลนะคะ
นะจิ้มลิงก์สีฟ้าตรงนี้นะแล้วท่านจะเห็นทางกระโดดไปที่เครื่องที่สองรู้สึกจะ
วันนี้มันไม่ค่อยชัดเลยนะคะ
ชัดกว่านะฮะ
ยายก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเป็นไรมันไม่ชัดนะคะ
นะขอบคุณคุณณัฐพรนะคุณพนมนะขอบคุณคุณปกศรีมงคลนะครับสวัสดีครับผม
ปกติเครื่องยายมันจะชัดมากนะ แต่ทำไมวันนี้มันไม่ชัดเลยนะคะ นี่แม่เข้ามาแล้วนะคะ เอฟ ซี นะคะ แม่เข้ามาแล้วนะคะ
อย่าลืมกระโดดไปที่ไลฟ์สองนะครับผมรู้สึกว่าไลฟ์สองจะชัดกว่านะไม่มัวนะ
แม่มาแล้วนะคะ
นะคุณคำปลิวนะสวัสดีครับผมคุณพงพันธ์นะสวัสดีครับพงพันธ์ไทยไทยเล็กนะฮะสวัสดีครับ
หลับสบายแล้วนะคะนี่
นะตอนนี้น้องๆสี่ซนนะของเมเดย์นะออกมานอนเล่นกลาง นะทุ่งนาลุงพลเลยนะฮะ จุดที่เรากางเต็นท์กันตะกี้เนี่ยฮะสงสัยจะนอนแล้วก็อุ่นสบายดีนะคุณยงทองสุขคุณวิเชษฐ์นะฮะคุณปกกระโดดมาแล้วนะขอบคุณครับ
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ อยู่กับสมร ชาแนล นะคะ คุณวิภาสวัสดีค่ะ คุณอะไรคุณสุมาน สวัสดีค่ะนะคะ
นะ
คุณเอสวัสดีนะคะ
โอ
คุณบีสวัสดี้ค่ะนะคะ คุณเอสสวัสดีค่ะ
โอ้น่ารักอย่าง
ขอบคุณนะคะ
นะ
ให้หัวใจยายมาด้วยนะคะขอบพระคุณนะคะ
ตัวเริ่มยาวแล้วนะทุกคนสังเกตดูนะ นะขาเริ่มยาวนะ
ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณทุกไลค์เลยนะคะ
ตัวเริ่มยาวหางเริ่มยาวคอเริ่มยาวนะ โตไวมากนะนะ ว่าไงครับว่าไงครับ นะตัวที่นอนอยู่ซ้ายมือสุดคือเยลลี่นั่นเองนะผมนะตัวที่พี่เสือชอบที่สุด
เยลลี่โปโป้ท็อฟฟี่นะคะ
น้องเยลลี่นะตัวขาวๆนะผิวจะก็เลยสีขนนะสีขนจะออกสี
ขอบคุณนะคะคุณภาษาจีนนะคะขอบพระคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังใจ
เมื่อก่อนจะเป็นสีขาวตอนนี้ก็ออกสีน้ำตาลหน่อยๆนะ
ขอบคุณทุกไลค์นะคะ
คุณณธนิต เจ๊หมวยสวัสดีครับผมคุณกนพรนะคุณลักษณ์นะคุณนิรันดร์นะฮะขอบพระคุณครับ นะคุณแวซงนิ นะคูโน่นะฮะสวัสดีครับผมนะรับชมจากญี่ปุ่นหรือเปล่าเนาะนะฮะ
สวัสดีค่ะคุณ ก็รัก
นะนามสกุลนิกุโน่นะคุณไพรินนะคุณกำไรนะพี่หทัยทิพย์สวัสดีครับ
อยู่ ขอบคุณนะคะให้หัวใจมานะคะ ขอบพระคุณค่ะนะคะ
ตื่นแล้วนะฮะตื่นแล้วนะฮะตอนนี้นะฮะ
ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ
อ่าอยู่ๆก็ตื่นอ่ะตื่นแล้วนอนต่อนะเยลลี่นอนต่อแล้วนะฮะ
อือฮึ
อู้จ้าถ้ารำก็พอไปได้นะคะ
เยลลี่ขอนอนต่อ เอาไงเยลลี่
ก็พอทรงทรงเอว
ว่าอย่างไรนี่นะฮะเยลลี่เยลลี่
ไปได้ ไม่ได้นะคะ เอฟ ซี
นี่ เยลลี่คนนี้
เอ่อใส่แค่เข็มกับได้นี่ก็ประมาณ
เยลลี่เยล